นักเรียนที่น่ารักทุกคน ในชั่วโมงนี้นะคะก็ยังอยู่กับครูอีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษา และในชั่วโมงนี้นะคะ เราก็จะมาต่อจากชั่วโมงที่แล้วเลยนะคะ ในชั่วโมงที่แล้วนั้นนะคะ เราก็เรียนกันในเรื่องของปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการกำหนดอุปสงค์กันไปแล้วนะคะ ถัดมาในชั่วโมงนี้นะคะ เรามาต่อกันที่ ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการกำหนดอุปทานกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่า มีปัจจัยใดบ้างนะคะที่สำคัญนะคะ แล้วก็ ที่มีอิทธิพลต่อการกำหนดอุปทานนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาทำความรู้จักกับความหมายของคำว่าอุปทานกันก่อนนะคะ อุปทานนะคะก็คือ ปริมาณของสินค้าและบริการที่ผู้ผลิตหรือผู้ขายเนี่ยนะคะ ยินดีผลิตหรือเสนอขายณราคาต่างๆกันในเวลาใดเวลาหนึ่ง นะคะ ซึ่งในทางเศรษฐศาสตร์นะคะ ก็จะพบว่าเมื่อราคาสินค้าและบริการสูงขึ้นนะคะ ผู้ผลิตหรือผู้ขายเนี่ยนะคะ ก็จะ ยินดีผลิตหรือว่านำสินค้าและบริการเนี่ยนะคะ ออกมาขายจำนวนมากขึ้นนะคะ แต่ถ้าราคาสินค้าและบริการเนี่ยลดลงนะคะ ผู้ผลิตหรือผู้ขายเนี่ยนะคะก็จะผลิตหรือนำสินค้าและบริการเนี่ยออกมาขายจำนวนน้อยลงนะคะ โดยการกำหนดให้ปัจจัยอื่นๆเนี่ยนะคะที่มีผลต่อการกำหนดปริมาณเสนอขายคงที่นะคะ อย่างเช่น ต้นทุน วัตถุดิบ ค่าขนส่ง ค่าจ้างแรงงานนะคะ การ ที่ปริมาณอุปทานหรือปริมาณการเสนอขาย เนี่ยนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับราคาสินค้าและบริการนะคะ รวมทั้งก็จะมีความสัมพันธ์กันในทิศทางเดียวกันนะคะ อันนี้นะคะเราก็จะเรียกว่า กฎของอุปทานนั่นเองนะคะซึ่งกฎของอุปทานสรุปโดยง่ายๆนะคะ ก็คือ ถ้าราคาสินค้าและบริการสูงขึ้นนะคะ ปริมาณเสนอขายเนี่ยก็จะมากขึ้นไปด้วยนะคะ แต่ถ้าสินค้าและบริการลดลง ปริมาณเสนอขายก็จะน้อยลงตามนะคะดูตามลูกศรนี้นะ เราจะเห็นว่าจากลูกศรสีเขียวและสีแดงนี้นะคะ เราจะเห็นว่า อุปทานนั้นนะคะ มันจะไปในทิศทางเดียวกันนะคะ นี่ก็คือ ถ้าราคาสินค้าสูงนะคะถ้าราคาสูงนะ ดูลูกศรตรงสีเขียวนะคะ ถ้าราคาสูงนะคะ ปริมาณเสนอขายนะคะ ก็จะเพิ่มมากขึ้นนะคะ ผู้ขายเนี่ยนะคะ ก็จะนำเอาสินค้าเนี่ยออกมาขายเยอะขึ้นนะคะ แต่ถ้าราคาสินค้ามันลดลงนะคะ ตัวอักษรสีแดงตัวลูกศรสีแดงนะคะ ปริมาณในการเสนอขายเนี่ยนะคะ ก็จะลดน้อยลงไปด้วยนะคะ จากกราฟที่เรียนเห็นนี้นะคะ สมมติว่าเป็นกราฟที่แสดงราคาและปริมาณความต้องการเสนอขายเงาะนะคะ นักเรียนก็จะสังเกตเห็นว่าเมื่อเงาะมีราคา กิโลกรัมละ 20 บาทนะคะ ให้นักเรียนสังเกตตรงเส้นแนวตั้งนะคะ เส้นแนวตั้งก็คือจะเป็นเส้นแสดงราคา และเส้นแนวนอนนะคะ ก็จะเป็นเส้นที่แสดงปริมาณการขายนะคะ เรามาดูกันนะคะ เมื่อเงาะมีราคากิโลกรัมละ 10 บาทนะคะ ผู้ขายเนี่ยก็ไม่ต้องการขายเงาะเลยนะคะ ก็คือเท่ากับ0เลยนะคะ ถัดมา ถ้าเงาะนะคะมี ราคาเพิ่มขึ้นเป็นกิโลกรัมละ 20 บาทนะคะ ปริมาณความต้องการเสนอขายเนี่ยก็จะเท่ากับ 2 กิโลกรัมนะคะ แต่ถ้าราคาเงาะนะคะเพิ่มขึ้นอีกนะคะเป็นกิโลกรัมละ 30 บาทนะคะ ปริมาณความต้องการเสนอขายเนี่ยนะคะ ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 4 กิโลกรัมนะคะ และถ้าเงาะเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นกิโลกรัมละ 40 บาทนะคะ ปริมาณความต้องการเสนอขายก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 6 กิโลกรัม และถ้าเงาะเนี่ยนะคะสูงขึ้นเป็นกิโลกรัมละ 50 บาท ปริมาณความต้องการเสนอขายเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 8 กิโลกรัมนะคะ ซึ่งจากที่นักเรียนเห็นนี้นะคะ สังเกตว่า ปริมาณแล้วก็ราคาเนี่ยนะคะ มันก็คือจะไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ก็คือยิ่งราคาสูงความต้องการขายก็จะยิ่งมีมากนะคะ ซึ่งเส้นสีแดงๆที่นักเรียนเห็นนี้นะคะ ก็เป็นเส้นอุปทานนะคะ ซึ่งเส้นอุปทานนะคะ ก็เป็นเส้นที่แสดงความสัมพันธ์ในทิศทางเดียวกันระหว่าง ปริมาณสินค้าและบริการที่ผู้ผลิตเนี่ยเสนอขายณ ระดับราคาต่างๆนะคะ ซึ่งก็จะเป็นเส้นที่ทอดจากทางซ้ายไปทางขวานั่นเองนะคะ อันนี้เดี๋ยวท้ายคาบนะคะ ครูจะให้พวกเราเนี่ยนะคะ เขียนกราฟแสดงเส้นอุปสงค์และก็เส้นอุปทานนะคะ ตัวเส้นอุปสงค์เนี่ยนะคะ เราก็เรียนกันไปแล้วเนาะนะคะ ในชั่วโมงนี้นะคะ ก็จะต่อในเรื่องของอุปทานนะคะ ก็จะให้เขียนทั้ง2เส้นเลยก็คืออุปสงค์แล้วก็อุปทานนะคะ ให้นักเรียนจำง่ายๆเลยว่าถ้าอุปสงค์เนี่ยนะคะ ราคากับปริมาณการซื้อเนี่ยนะคะ มันจะไปในทิศทางตรงกันข้าม ก็คือถ้าราคาสูงใช่ไหมคะ ปริมาณการซื้อเนี่ยก็จะน้อยนะคะ แต่ถ้าราคาลดนะคะ ราคา สินค้าเนี่ยมันลดต่ำลงนะคะ ปริมาณการซื้อก็จะมาก แต่อุปทานมันจะไปในทิศทางเดียวกันนะคะ นั่นก็คือ ถ้าราคาสูงนะคะ ความต้องการขายเนี่ยก็จะยิ่งมีมาก แต่ถ้าราคาสินค้าต่ำเนี่ยนะคะ ความต้องการขายก็จะมีน้อยนั่นเอง ซึ่ง จากกฎของอุปทานนะคะ นักเรียนก็จะสังเกตเห็นว่าราคาเนี่ยนะคะเป็นตัวกำหนดที่สำคัญที่สุดของอุปทานของสินค้าและก็บริการนะคะ ก็คือเมื่อราคาสินค้าและบริการลดลงนะคะ ความต้องการเสนอขายสินค้าและบริการเนี่ยก็จะลดลงไปด้วยนะคะ แต่ถ้าราคาสินค้าและบริการสูงขึ้นนะคะ ความต้องการเสนอขายสินค้าและบริการเนี่ยก็จะสูงขึ้นไปด้วยนั่นเองนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะมันก็ต้องอาศัยข้อสมมุติที่ว่าตัวกำหนดอื่นๆนะคะ นอกจากในเรื่องของราคาเนี่ยนะคะก็ไม่ได้มีส่วนกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงในอุปทานของสินค้าและบริการอีกด้วยนะคะ ถัดมานะคะเรามาดูปัจจัยสำคัญนะคะที่กำหนดอุปทานของสินค้าและก็บริการนะคะ ซึ่งปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการกำหนดอุปทานนะคะ ก็คือแนวความคิดทางเศรษฐศาสตร์ด้านอุปทานเนี่ยเชื่อว่าความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจนะคะก็เกิดจากแรงกระตุ้นด้านการผลิตนะคะ นักเศรษฐศาสตร์เนี่ยนะคะ ด้านอุปทานเนี่ยเขาก็เลยได้เสนอแนวคิดขยายความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจโดยการใช้นโยบายการลดภาษีหรือสิ่งจูงใจในการทำงานนะคะ แล้วก็การลงทุนทางเศรษฐกิจรวมทั้ง ส่งเสริมการค้นคว้าวิจัยนะคะ เพื่อให้หน่วยงาน เศรษฐกิจเนี่ยนะคะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และก็เกิดนวัตกรรมด้านการผลิตต่างๆนะคะ ที่จะช่วยให้ระบบเศรษฐกิจนะคะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และก็ทำให้ระบบเศรษฐกิจนั้นของประเทศนั้นเจริญเติบโตไปด้วยนะคะ จาก ปัจจัยนะคะที่สำคัญเนี่ยนะคะก็จะมีในเรื่องของหนึ่งละนะคะก็จะเป็นกรรมวิธีในการผลิตนะคะ2คือราคาของปัจจัยการผลิตนะคะ3คือการคาดคะเนราคาสินค้าและ4คือ ภาษีหรือเงินช่วยเหลือนั่นเอง เรามาดูอันแรกนะคะในเรื่องของกรรมวิธีในการผลิตนะคะ ซึ่งผู้ผลิตรายใดนะคะใช้กรรมวิธีหรือเทคโนโลยีที่มันทันสมัยในการผลิตเนี่ยนะคะก็จะทำให้ ต้นทุนการผลิตนั้นต่ำลงหรือผลิตสินค้าได้มากขึ้นนะคะซึ่งก็หมายความว่า ปริมาณสินค้าที่นำออกมาขายเนี่ยก็จะมีมากขึ้นด้วยนะคะในทางกลับกันนะคะถ้าต้นทุนการผลิตสูงขึ้นนะคะก็จะทำให้มีปริมาณสินค้านำออกมาขายเนี่ยน้อยลงไปด้วยนะคะ ซึ่งต้นทุนการผลิตนะคะก็คือค่าใช้จ่ายต่างๆของปัจจัยการผลิตสินค้าและบริการนะคะซึ่งถ้าต้นทุนการผลิตต่ำก็จะทำให้ปริมาณสินค้าที่นำออกมาขายเนี่ย มีมากนะคะแต่ถ้าต้นทุนการผลิตสูงนะคะก็จะทำให้มีปริมาณสินค้านำออกมาขายน้อยลงนั่นเอง ถัดมานะคะก็จะเป็นในเรื่องของราคาของปัจจัยการผลิตนะคะ ซึ่ง ในการผลิตสินค้าและบริการเนี่ยนะคะผู้ผลิตเนี่ยจะต้องใช้ปัจจัยการผลิตหลายอย่างเพื่อให้ได้เป็นสินค้าและก็บริการออกมาตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคนะคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะถ้าราคาปัจจัยการผลิตสูงขึ้นนะคะ ต้นทุนการผลิตก็จะสูงขึ้นไปด้วยนะคะทำให้ผลิตได้ลดลงนะคะ ปริมาณสินค้าที่เสนอขายก็จะลดลงนะคะ แต่ในทางกลับกันนะคะ ถ้าปัจจัยการผลิตลดลงนะคะ ต้นทุนการผลิตก็จะลดลงด้วยนะคะ ก็จะทำให้ ได้ผลผลิตมากขึ้นนั่นเองนะคะ ซึ่งปริมาณสินค้าที่เสนอขายก็จะมีมากขึ้นด้วยนะคะ ในระดับราคาเดิมนะคะ อย่างเช่น ผู้ผลิตเสื้อผ้านะคะ ต้องใช้ผ้ากระดุมซิปด้ายอะไรต่างๆนะคะ มาเป็นวัตถุดิบในการผลิตนะคะ ส่วนจากเย็บผ้านะคะก็จะเป็นปัจจัยทุนนะคะ รวมทั้งใช้แรงงาน เป็นปัจจัยการผลิตนะคะ แต่หากราคาของปัจจัยการผลิตสูงขึ้นนะคะ ต้นทุนการผลิตเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นไปด้วยนะคะ ผู้ผลิตก็จะผลิตเสื้อผ้าได้น้อยลงนะคะ เนื่องมาจากว่าต้นทุนที่เพิ่มขึ้นเนี่ยทำให้ขายได้กำไรลดลงนะคะ แต่เมื่อราคาของปัจจัยการผลิตลดลงเนี่ย ผู้ผลิตก็จะนำเสื้อผ้าออกมาขาย มากขึ้นนะคะ เนื่องมาจากว่าทำให้ได้รับกำไรมากขึ้นนั่นเอง ตัวนี้นะคะนักเรียนก็สังเกตได้ง่าย ๆเลยเนาะว่า ในเรื่องของราคาของปัจจัยการผลิตนะคะ ถ้า ราคาของปัจจัยการผลิตสูงนะคะ ต้นทุนการผลิตก็จะสูงทำให้ผลิตได้น้อย ปริมาณสินค้าที่เสนอขายก็จะลดลงนะคะ แต่ถ้าต้นทุนราคาปัจจัยการผลิตต่ำนะคะ หรือลดลงเนี่ยนะคะ ต้นทุนการผลิตก็จะ ลดลงไปด้วยนะคะทำให้ผลิตสินค้าได้เยอะขึ้น ปริมาณสินค้าที่นำออกมาขายก็จะมีมากขึ้นในระดับราคาเดิมนั่นเองนะคะ ตามที่ครูได้ยกตัวอย่างไปเนาะ ถัดมานะคะก็จะเป็นในเรื่องของการคาดคะเนราคาสินค้าในอนาคต ที่มีผลต่ออุปทานนะคะ ซึ่งการคาดคะเนราคาสินค้าในอนาคตนะคะ ก็มีผลต่ออุปทานได้นะคะ อย่างเช่น ถ้าผู้ผลิตเนี่ยนะคะคิดว่าราคาของสินค้าที่ตัวเองนั้นผลิตนะคะจะเพิ่มขึ้นในอนาคตนะคะ ก็ต้อง ลดปริมาณการผลิตในปัจจุบันเพื่อให้มีวัตถุดิบเพียงพอสำหรับเพิ่มปริมาณการผลิตในอนาคตนะคะ ผลก็คือทำให้อุปทานของสินค้าในปัจจุบันเนี่ยลดลงไปด้วยนะคะ แต่ในทางกลับกันนะคะ ถ้าคาดคะเนว่าราคาสินค้าในอนาคตนะคะ ที่เราผลิตนั้นเนี่ยจะลดลงนะคะ ผู้ผลิตก็จะเพิ่มปริมาณการผลิตในปัจจุบันให้มากขึ้น แล้วก็รีบขายสินค้าออกไปทำให้มีอุปทานของสินค้าในตลาดมากขึ้นนั่นเอง ก็อย่างที่ครูได้ยกตัวอย่างไปนะคะว่าสมมติเราคาดคะเนไว้ว่าในอนาคตเนี่ยนะคะสินค้าที่เราจะผลิตนั้นลดน้อยลงแน่ๆนะคะ เราในฐานะผู้ผลิตเนี่ยนะคะก็จะเพิ่มปริมาณการผลิตในปัจจุบันให้มากขึ้นนะคะแล้วก็รีบขายสินค้าตัวนั้นเนี่ยออกไปทำให้มีอุปทานของสินค้าในตลาดมากขึ้นนั่นเอง ถัดมานะคะก็จะเป็นในเรื่องของเงินภาษีนะคะและก็เงินช่วยเหลือนะคะซึ่ง ในการทำธุรกิจนะคะก็ถือว่าภาษีเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของต้นทุนการผลิตเช่นเดียวกันนะคะซึ่ง หากรัฐบาลนะคะมีการปรับภาษีนะคะระดับการผลิตก็จะเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะคะแต่ถ้ารัฐบาลเนี่ยนะคะเก็บภาษีเพิ่มขึ้นนะคะต้นทุนการผลิตนะคะก็จะสูงขึ้นนะคะอาจจะทำให้ผู้ผลิตเนี่ยลดการผลิตลงนะคะอุปทานก็จะลดลงไปด้วยนะคะส่วนเงินช่วยเหลือเนี่ยก็คือเงินที่รัฐบาลนะคะให้กับผู้ผลิตหรือผู้ขายเพื่อที่จะลดต้นทุนการผลิตให้ต่ำลงนะคะอุปทานก็จะสูงขึ้นแล้วก็ทำให้ ผู้ผลิตเนี่ยนะคะ ขยายการผลิตได้นั่นเองนะคะดังนั้นนะคะ มองโดยสรุปก็คือถ้า ตัวกำหนดตัวหนึ่งตัวใดเนี้ยนะคะหรือหลายตัวเนี่ยนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงก็จะทำให้อุปทานของสินค้าเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปด้วยนั่นเอง ก่อนปิดท้ายบทเรียนในวันนี้นะคะอีกเช่นเคย ก็เดี๋ยวมาสรุปความรู้ร่วมกันนะคะก่อนทำแบบฝึกหัดนะคะ ในเรื่องของอุปทานนะคะอุปทานเนี่ยนะคะก็จะเป็นปริมาณของสินค้าและก็บริการที่ผู้ผลิตหรือผู้ขายเนี่ยยินดีที่จะผลิตหรือว่าเสนอขายณ ราคาต่างๆกันในเวลาใดเวลาหนึ่งนั่นเองนะคะซึ่งปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการกำหนดอุปทานนะคะก็จะมีกรรมวิธีในการผลิตราคาของปัจจัยการผลิตการคาดคะเนราคาสินค้าและก็ภาษีหรือเงินช่วยเหลือนั่นเองนะคะ โอเคค่ะนักเรียน จากตารางที่นักเรียนเห็นนี้นะคะก็คือตามที่ครูได้บอกไปเนาะว่าท้ายคาบวันนี้นะคะครูจะให้เรานะคะเขียนกราฟแสดงอุปสงค์และก็อุปทานนะคะ โดยให้นักเรียนนะคะอิงจากตารางที่ครูกำหนดให้ต่อไปนี้นะคะซึ่งจากตารางแสดงสินค้าแสดงราคาและก็ปริมาณความต้องการซื้อส้มนะคะที่นักเรียนเห็นนี้นะคะก็ให้นักเรียนนะคะเขียนกราฟแสดงอุปสงค์และก็อุปทานออกมานะคะตัวอย่างเราสามารถดูได้ในหนังสือเลยนะคะ โดยที่เรานะคะจะต้องอิงตัวเลขนะคะจากที่ครูกำหนดให้เนาะก็จะมีแบ่งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะก็คืออุปสงค์แล้วก็อุปทานนะคะ ฝั่งอุปสงค์เนี่ยนะคะเมื่อราคาส้มนะคะ25 บาทนะคะจากราคาที่นักเรียนเห็นนี้นะคะก็จะเป็น บาทต่อกิโลกรัมนะคะราคาส้ม25 บาทนะคะปริมาณการ ซื้อเนี่ยก็จะมีมากถูกไหมคะเราก็อยากจะซื้อเยอะนะคะแต่ถ้า มาเทียบกับส้มราคา 40 บาทเนี่ยนะคะ เราก็อยากจะซื้อราคา 25 บาทมากกว่าใช่ไหมคะอันนี้นะคะก็ให้นักเรียนเขียนกราฟแสดงอุปสงค์ออกมา ถัดมาอุปทานก็เหมือนกันนะคะ อุปทานเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของผู้ขายเนาะ ซึ่ง ถ้าส้มกิโลกรัมละ 25 บาทนะคะ ผู้ขายเนี่ยก็อยากขายแค่1กิโลขายแค่1พอนะคะ1กิโลพอนะคะ แต่ถ้าราคาส้มเพิ่มขึ้นมา 40 บาทนะคะผู้ขายเนี่ยก็อยากจะขายส้มออกไปเยอะๆถูกไหมคะ เพราะว่ามันจะมีผลต่อกำไรนะคะ ดังนั้นนะคะ อันนี้นะคะก็ให้นักเรียนนะคะ เขียนกราฟออกมาเนาะว่าฝั่งอุปสงค์เนี่ยนะคะ กราฟมันจะไปในทิศทางไหน ส่วนอุปทานกราฟมันจะไปในทิศทางไหนนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนนะคะ ส่งเข้ามาใน Classroom นะคะ ครูได้สร้างโพสต์ส่งงานไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะโอเคนะคะ เดี๋ยวให้พวกเรานะคะไปทำแบบฝึกหัดเนาะ ใครที่เข้าเรียนไม่ทันนะคะ ก็สามารถดูคลิปนี้ย้อนหลังได้นะคะ อันนี้ สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวครูก็ขอปิดบทเรียนไว้เพียงเท่านี้เนาะ และให้เรานะคะได้ทำแบบฝึกหัดนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ